สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองอุทัยธานี ที่จะทำให้คุณน้ำลายสอ มีทั้งอาหารไทย แท้ๆ บรรยากาศดีริมแม่น้ำ และรสชาติจัดจ้าน ที่ใครได้ลองต้องติดใจ อย่าพลาดที่จะตามไปชิมให้ครบทุกเมนู และมาร่วมลุ้นกันว่า ร้านไหนจะคว้าอันดับหนึ่งในวันนี้
ร้านอันดับ 10 ที่เราจะพาคุณไปชิมวันนี้คือ นกน้อยสวนอาหาร ร้านอาหารที่เหมาะสำหรับการรับแขกบ้านแขกเมืองในอุทัยธานี ตั้งอยู่ติดแม่น้ำสแกกรัง บรรยากาศดี มีที่นั่งทั้งในห้องแอร์และริมน้ำ เมนูเด็ดที่ทุกคนต้องลองคือ ปลาแม่น้ำ โดยเฉพาะปลาขาวต้มยำน้ำใสที่สดอร่อย และต้มยำกุ้งรสเข้มข้น แค่พูดถึงก็ทำให้น้ำลายสอแล้ว นอกจากนี้ยังมีจ้อปูอร่อยๆไว้กินเล่นระหว่างรอเมนูหลัก ร้านนี้มีมุมเล่นของเด็กๆ และบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับการพูดคุยอย่างสบายๆ ใครอยากสัมผัสรสชาติไทยแท้ต้องมาที่นี่รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ในย่านนี้คือร้านข้าวต้มนายใช้ที่ต้องลองสักครั้ง ที่นี่มีข้าวต้มรสชาติเด็ดสมคำร่ำลือ โดยเฉพาะเมนูปลาคังลวกสด มากจนละลาย ในปากกินคู่กับกระเทียมเจียวและน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอร่อยสุดๆ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่โดนใจ ไม่ว่าจะสั่งอะไรก็ไม่ทำให้ผิดหวัง รสชาติกลมกล่อมทุกจาน แถมยังมีหมูสับหนำเลียบ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นี่เปิดอยู่ในปั๊มน้ำมันเก่า บรรยากาศกว้างขวาง สบาย ไม่อึดอัด ถ้าคุณอยากสัมผัสความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร ต้องมาที่นี่เลย เพราะอาหารที่นี่รอไม่นานอย่างที่คิด อร่อยจริงๆ จนคุณต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ในย่านนี้คือร้านอาหารป้าสำราญที่ไม่ควรพลาด เมนูเด็ดๆ อย่างต้มยำปลา และฉู่ฉี่ปลา อร่อยมากแนะนำให้ลองปลากรอบที่เคี้ยวได้ทั้งก้าง บรรยากาศริมแม่น้ำสแกกรังทำให้คุณรู้สึกสดชื่น ขณะที่พนักงานบริการดี และพูดเพราะทำให้การมาทานที่นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ถ้าคุณได้ลองผัดถั่วผู้ว่า หรือปลาสังขวาทอด รับรองว่าต้องติดใจ อาหารอร่อยทุกจาน สมคำร่ำลือ ถ้ารอได้คุ้มค่าการรอแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ในย่านนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้นยางที่นี่เป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นแบบบ้านๆทำให้รู้สึกเหมือนนั่งทานที่บ้านจริงๆ น้ำจิ้มพริกปั่นสูตรเด็ดพร้อมเครื่องปรุงที่ให้ปรับรสชาติได้ตามใจชอบ มีเมนูหลากหลาย ทั้งต้มยำเนื้อ และหมูตุ๋นที่เสิร์ฟมาแบบจัดเต็ม ไม่ต้องกลัวอิ่มแน่นอนค่ะ น้ำแข็งใสก็เด็ดไม่แพ้กัน เลือกท็อปปิ้งได้มากมาย เพลินใจไปกับขนมหวานที่ให้เลือกเยอะมาก ที่สำคัญคือ ร้านนี้มีจุดจอดรถ สะดวกสบาย สั่งได้รวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน เดินเข้ามาแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เป็นกันเอง และความอร่อยที่รออยู่ตรงหน้า มาที่นี่ครั้งเดียว ก็อยากกลับมาอีกแน่นอนครับ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ในย่านนี้ ต้องยกให้บ้านนาเตี่ย บ้านสวน แม่บุญรอดเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นและกว้างขวาง เหมาะกับการมานั่งพักผ่อน กินอาหาร อร่อยๆท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ คุณป้าทุกท่านที่ทำอาหารที่นี่น่ารักมาก พูดคุยเป็นกันเอง ให้บริการดีสุดๆ แถมยังมีน้ำชาเย็นๆให้ดื่มชื่นใจอีกด้วย อาหารที่นี่อร่อยทุกจาน โดยเฉพาะกาแฟที่รสชาติดีมาก สามารถนั่งชิลทานอาหาร และดื่มกาแฟแบบสบายใจได้เลยค่ะ ใครอยากหามุมสงบๆมาที่นี่ ไม่มีผิดหวังแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านนี้คือ ร้านข้าวมันไก่ กำแพงเพชร ก๋วยเตี๋ยวปลาแรดที่คุณไม่ควรพลาด เปิดทุกวันตั้งแต่ 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิการ้านตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ตรงข้ามร้าน 12 ดอกไม้สวย ข้าวมันไก่ที่นี่อร่อยมาก ไก่นุ่มน้ำจิ้มกลมกล่อม ส่วนก๋วยเตี๋ยวปลาแรดก็เด็ดไม่แพ้กัน น้ำซุปทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดทำให้คุณเลือกได้ตามใจชอบ บอกเลยว่าถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวปลาแรดจะได้เนื้อปลาเน้น เน้นสดอร่อย ไม่มีคาว น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็ทำให้ซดกันได้ เพลินเพลินร้านสะอาด และหาง่ายติดถนนหลักแบบนี้ต้องไปลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ในย่านนี้ต้องยกให้ร้านส้มตำน้องเนยที่มีเมนูอีสานจัดจ้านหลากหลาย ทั้งไก่ย่าง ปลาดุกย่าง และหมูย่างรสชาติน้ำจิ้มที่จัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ ใครที่ชอบรสขมหรือต้องการความเปรี้ยว ก็สั่งได้ตามใจ อาหารทุกจาน รับประกันความสดวัตถุดิบคุณภาพดีที่คัดสรรมาอย่างดี ยำที่นี่คือที่สุดของความกลมกล่อม ต้มยำก็ไม่แพ้กัน รสชาติ ครบเครื่องอร่อยทุกคำ สัมผัสได้ถึงความอีสานแท้ๆ เจ้าของร้านบริการดีสุดๆ พร้อมดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิด ใครผ่านมาแถวนี้ อย่าพลาดที่จะมาลองร้านนี้อร่อยสะอาด และคุ้มค่าบอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ที่ทุกคนต้องลองคือ ร้านนกเล็กต้มเลือดหมู สาขา 2 ที่อร่อยจนต้องยกนิ้วให้ หมูบะช่อที่นี่อร่อยมาก คำใหญ่เต็มคำ น้ำซุปที่ร้อนจัดๆ ซดแล้วคล่องคอ ไม่มีเหม็นคาวเลย แม่ค้าน่ารักใจดีเสิร์ฟไวมากจนบางคนต้องรอคิวนาน แต่ไม่เป็นไร เพราะรสชาติที่ได้จะทำให้คุณลืมเวลาทันที ข้าวสวยร้อนๆ เสิร์ฟคู่กันแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อย ถ้าคุณมาที่อุทัยอย่าพลาดร้านนี้เด็ดขาด ที่นั่งเยอะ จอดรถสบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นั่ง แน่นอนว่าคุณจะติดใจจนต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ต้มเลือดหมูจันทิพย์ที่อยู่ในย่านอุทัยธานี ขึ้นชื่อเรื่องน้ำซุปหอมกรุ่น ยกให้เป็นหนึ่งในร้านที่ต้องลอง บรรยากาศตกแต่งสไตล์วินเทจมีของเก่ามาให้ชม เหมาะแก่การถ่ายรูปอวดเพื่อน เมนูแนะนำคือ ต้มเลือดหมูที่มีเครื่องในสะอาด และหมูบะฉ่อที่นุ่มลิ้น ที่สำคัญไม่มีน้ำซุปกลิ่นแรงมาแล้ว ต้องสั่งใบจิงจูฉ่ายลวกโรยกระเทียมเจียวเพิ่มด้วยนะ เจ้าของร้านอัธยาศัยดี ทำงานแบบครอบครัว สร้างความอบอุ่นให้ลูกค้า แถมยังมีของทอดข้างๆ ร้านให้เลือกซื้ออีกด้วย ถ้าคุณมาอุทัยธานี อย่าลืมแวะชิมความอร่อยที่ร้านนี้กันนะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 1 ปะป๊าหมูกระทะ คือสถานที่สำหรับคนรักหมูกระทะที่ต้องไปลอง เมนูหลากหลายอาหาร อร่อยเข้มข้น โดยเฉพาะหมูกระทะที่มีรสชาติจัดจ้าน หมูหมักนุ่ม อร่อยติดใจทุกคำ บรรยากาศดีมาก มีสระบัวเพิ่มความเย็นสบาย ดนตรีสดช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับมื้ออาหาร พนักงานบริการดี พูดเพราะช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อย่าพลาดกุ้งแช่น้ำปลาสดใหญ่ รสชาติกลมกล่อม น้ำจิ้มก็เด็ดไม่ติดหวาน ต้องโทรจองล่วงหน้า ถ้าไม่อยากพลาดประสบการณ์นี้
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร